จับปูใส่กระด้ง เฮ้ย โอ้ <laughs> ได้ชุดเท่แล้วเว้ย ย่างไปตู้เบิ่งดูลูก ชุดงามนะ เจน สบายดีป้าลุงเด้อ พุ้นน่ะ บ่ให้ย่างหาไปตู้ บ่ย่างไปยังหอมนี่นะ โอ้ย ฝน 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 ใส่ชุดงามละพุ่น ไปแล้ว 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 เฮ้ย ผู้ไปหาไอ้บิวไป หาไอ้บิวไปผู้ หาไอ้บิวเด้อ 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 อย่า ผู้ เออ เออ อยู่ไปซั่นแล้วดีแล้วเจ้านะ ผู้ป้า ฝาแฝดนี่ ไป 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 ย่าง จูงน้องไป จูงน้องไป จูงเอาลูก จูงเอา บ่อุ้ม ไป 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 ไปย่าง โอ้ คู่กันดีแท้นี่ กางเกงลาย ไป ไปให้เอาเงินดึงนี่ขึ้นไป เมีย เมียมันก็ตูดลง ตูดลง อีป้อมนี่ หันหน้า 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 เอ้ย ถ่ายรูปให้ดิ ยืน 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 วิว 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 วิว
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มใส่กล้อง ยิ้มใส่กล้อง
แชะ เออ
นั่นไง นั่นไง
บ่ได้ บ่ได้ปานใด
รุ่นนี้บ่
เงิน ดึงขึ้นให้มันอีกแน่ อีป้อมอีน้อยนี่ เออ ยิ้มนะ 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 ถ่ายรูป ถ่ายรูปมา วิว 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 มาใกล้กันดูฮะ ถ่ายรูปให้นี่
เบิ่งสิดึงส่งให้น้อง
เออ แชะ เอ๊ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป
มา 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 พี่ พี่ ดึงน้องพี่ พี่ แม่ เหยียบส่งตัวเองเนี่ยนะ
เออ ปิดไว้ซะวิว เออ <laughs> คักแท้เฮ้ยนี่ เอ้ย เอ้ย มันคืออยู่ เอาเสื้อเข้าในติลูก เอาเสื้อเข้าในติ
พี่ยายเอาเสื้อเข้าในให้นะ
เออ นางวิวอะ พอดีนางวิวนะ เจนนี่มันอยากใหญ่ไปหน่อยนึงสุก เพราะว่ามันใช่นางวิวพู้นเนาะ เงิน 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 มันสิหลุดแล้วเงิน โอ้ย มันก็พอ เอาลูก เฮ็ดหยังน่ะ ให้ดึงเชือกอันนี้ขึ้นมาสิ ซื่อเลยลูก มันก็แน่นแล้ว เออ
เอามึงเห็นว่าสิดึงจบมาดึง
โอ้ย อากระไรโว้ย มึงชัก โอ้ย
แต่ละคน
ยุ่มเอา ฮะ
เฮาพอดี
เออ เจ้าน่ะพอดี เอาไปยืนใกล้น้องผมไว้ ใจ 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 เอ้ย ใจชุดนี่ ฝาแฝดแท้นี่ ฮะ นั่นเพียงหัวใจ <laughs> เออ มัดโลดติเงิน
เจ็ด
โหด โหด
เจ็ด
โอ้ยเนาะ
เอา มันเป็นโบเดี๋ยวบัดนี้เอา
เมื่อยนำสูเด้
บ่ บ่ ยืนเรียงกันน้องเบิ่งมาดิ
ไล่เอาพ่อแม่พี่น้องเลย
เรียงกันเบิ่งมา
แต่ละคน
มา ถ่ายรูป ถ่ายรูป
ใช่ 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 หนึ่ง สอง สาม แชะ เออ งาม งาม เอาอีก เอาอีก แชะ เออ โอ้ หนึ่ง สอง สาม แชะ
อยู่ซื่อเลยเนาะ
จอมป้อม บ่ได้มีหนึ่ง สอง สาม อันนี้ ห้า หก โลดนี่นะ ห้า หก ตก ขึ้นกกบก ขึ้นกกบก ตกกกว่า ขึ้นกกบก มันจะไปตกกกว่าบัดนี้ งงด้วยกัน
เป็นจอมยุทธเนาะ
ขึ้นกกบก ตกกกว่า
เป็นสิว่าจอมยุทธพักก่อนนะ
เออ เอาเงินเว้าจังใดนี่ บ่ ขึ้นกกบก ตกกกว่า เอ้า ตุ๊ดตุ๊ด แม่นอีหลีอันนี้ บ่ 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 โอ้ย อย่าหาเรื่องไร อย่าหาเรื่องไร
น้องบ่ไปเป็นไง
โอ้ย ขึ้นกกบก ตกกกว่า วิว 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 บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด ห่าน ไอ้อ้วนบอกอยู่
ขึ้นเอง
งานขึ้นเองเลยเหรอ
ขึ้นเอง
เออ ขึ้นเองอยากนั่งกะ
ขึ้นนี่
อู้ นี่
อยากฉี่
เออ อู้ เพิ่นว่าได้พวกนี้ อย่า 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 วิว วิว บ่ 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 เจ้าเอาน้องบ่ได้ดอกลูก อย่าเฮ็ด เฮ็ด วิว โอ้ย มันละพื้นเฉย วิว
สบายใจ
มีหยังไงคือผูกแล้ว
เออ สบายใจ
บ่ ฮะ วิว วิว พอ พอ พอลูก
พอ อย่าเฮ็ดน้อง
น้องอึดอัดแหละพอ
มาค่ะ
เอ้า มันคือผูกแล้ว มันคือนั่น วิว เอา วิว วิวก็บอกฟังแค่นี้ ไป
ไปไปอยู่บ่มื้อนี้นะ
ไปให้อาเงิน อาเงินจับอยู่ <laughs> พอเลยนะ โอ้ย
วิว
วิว วิวคือบอกฟังบ่วิว เฮ็ดเฉยเด้อวิว
มาเคยว่าวันนี้
โอ้ยกูว่าถุงโอ้ย
ปวดหัวไปปวดสมองเนี่ย
บอกง่ายบอกเย็นแล้วเอ้ย
คันมันไห้นะ บ่ได้งัวเด้อ
อย่าบอกว่าโตละหาเรื่อง
เชิญตรงนี้วะ เชิญตรงนี้วะ
โตละหาเรื่อง
นี่น้องอยากที่เอาน้องขึ้นเลย เย้
โอ้ยบ่ล็อกก็ไล่นะนั่งชั่วคราวซื่อ ล็อกเอาอย่างนะมันจะไปอยู่ช่างอันนั้นนะ มันบ่ได้อยู่เลย
ล็อกไว้ตีนเลย ล็อกไว้ห้องก้นเนาะ
<laughs> ชูรพากันอาบน้ำอาบในแต่งชุดเนาะ
มึงพากูดีดิ
ว้าวกูบ่ไป <laughs> เฮ้ยลูกมันคว่ำนี่ โอ้ยลูกนี่บอกยากแค่นี้ สภาพฉันไม่ไปหรอกแบบเนี้ย โอ้ย นางบิวก็บอกยากยาก บอลูกบอเดี๋ยวตกลงหันนะ
อย่าเฮ็ดลูกหลานบอกคือบอกเด้ออย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
บิว
น้องเจ็บ
น้องตกลงหันเฮ็ดจังใดลูก
นักเรียนต้องบอกฟังความเลย
ชุกมาพี่ชุกมาพี่ชุกเกี้ยวจังสิลูกเอามียังอะนะ อุ้ยเสือน้อยเสือน้อยได้ลามถวยอยู่นี่อุ้ยเอาน้องมานะแม่นะอุ้ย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 เสือน้อยอุ้ยอุ้ยไปเอาน้องนะแม่เสือน้อยนี่อุ้ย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  ไปเอาน้องมาเลยมึงนี่มึงนี่น้องน้องช่องบ้างไง โอ้ยมาโอ้ยมา ใช่แหละเจ้าไปเล่นแต่เจ้าน้องเอามา น้องเจ็บมาจากไหนฮะ พี่ชุกไปสิลูกเออจังสั้นละวะ
น้องบอกแพ้น้องน้องเจ็บ
เว้ยนะชุกลงไปพัดแลดลงหันเฮ็ดจังไร หน้าจิ้มบ่ได้ไปซ้ำว่าแต่พื้นได้ไปบ่ได้ไปซ้ำแม่ว่ะ มาอยู่นี่กับพ่อแล้วนี่ นี่ห่าน เอ้ยช่างได้ถ่ายยิ้มนะมึงมากอกใจหัวดิ มากอกใจหัวคนเด้นี่ ไปเลยเอาไปน้ำเด้อรถเข็นเด้อไปเข็นอยู่หิมคลองพุ่นเด้อ
นี่อ้วนบ่ได้ไปนำได้ดิ
อืม
พอโตได้หอยพุ่นหอยพี่เด้อ
อืม
ผู้หนึ่งก็หอยอยู่บ้าผู้หนึ่งก็หอยอยู่แอว
อืม
เด้อกินสบายสนุกสนุกระบาดเออ
สู่แสงตัวงามสู่นาติ
นั่นไง ว่าแล้วทำไมช่องมันเป็นอย่างนี้
<laughs> ลอกตีนมันไว้วะอยู่บ่ได้แม่นลอกบ่แม่นลอกมันไว้นะ เอ้ามันคือบ่อยู่อ่ะ บ่แบบ มันก็ซ้ำนี้ได้นี่หักแต่ว่าเป็นหยังมันคือบ่อยู่อ่ะ ของนางเจน ของนางเจนก็ยังบ่อยู่อ่ะ
ผูกเนาะผูกแล้วเบิ่ง
ผูกพัด <laughs> เตือปวดเหี่ยวปวดเหี่ยวปวดจะแก้บ่ทันกันน่ะ มันแก้อันนั้นออกก็ยากได้เงินก็มันนี่ ฮะฮะฮะ ฮะ
เวลาตัวแก้ตัวกระดึงตัวนี้เดียวเวลาตัวแก้ตัวกระดึงดึงตัวนี้ออกไงแค่แต่กระดึงตัวนี้ดึงผ้า
เบิ่งแน่ทางนั้นกะทางนั้นกะ
เออ
เงิน <laughs> ถอยกดลงเลยเงินเงินเงิน <laughs>
จอง
โอ้ เก่ง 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 เออ ขึ้นกกบกตกกกว่า เอาดึงขึ้นให้หลานแน่ตัวนั้นกะ มันชีวิตก้นนะส่งนะ เว้ย
กบกตกกกว่าเลยนี่
มันคือถึงอยู่
เชื่อข่อยจะบอกอันนี้ขึ้นกบกตกกว่า
ขึ้นกกกะหนึ่งตกกกกะหนึ่ง งงคือกันแหละเนาะ ขึ้นกกบกตกกกว่าว่ะ
แม่กระเจ้า
เชื่อข่อยแล้ว
อย่าดึงออกมาลูก น้องสิเห็น โอ้ย ขี้กากมันนะฮะ
เอาอยู่ให้
ขี้กากมันได้ลูก มันมีขี้กากแล้วมันหล่นนะ
คุณก็บกตกกกว่า
มันอยากขึ้นจ้อยๆ อยู่นี่ก็ได้
คุณก็บกตกกกว่าก็บ่ตาย
เอามันขึ้นอีกงั้น
นั่นไง นั่นไง
มันขึ้นกกบกตกกกว่าซะ
บ่มักผมแม่มันบ่ได้มักไงนี่
เอาพึ่งไว้ซั่นไหนเฮ็ดคือเงาะป่านี่ หามามัดโลด แค่นั่งอยู่ซื่อยังเหื่อแตกเลยนี่ บ่ต้องมัดดอก แม่มันแค่นี้ บอยมันให้เขาไปจุกกันอยู่ในรถ <laughs> ให้เขาไปจุกกันอยู่ในรถผู้ เมื่อยน้ำเขาได้กู ขึ้นกกบกตกกกว่าเลย เฮ้ย แม่นบ่ อ่ะ เงินบ่ แม่นบ่ ขึ้นกกบกตกกกว่าบ่
แม่น
มีหยังค่ะ ขึ้นหยังค่ะ ขึ้นกกว่าตกกกบก
แม่น
เฮ้ย น้องปิดปิวหอนจุกแล้วว่านี่ อุ้ย ใส่จงไล่คือกัน น้องสะออนเบิ่งแน่วิว วิว วิว เบิ่งแน่น้องสะออนนะวิว น้องแงนเบิ่งเจ้านะ วิว วิว เดี๋ยวเบิ่งแน่หน้าน้องนะ น้องสะออนเจ้านะ เอามานะแม่อีติว สาวไล่พาเลาะมายังบัดนี้ อาบ อาบ เป็ดอาบน้ำในคลองเด้ ตากระจ้องเดียวมองจ๊ะ <laughs> ตากระจ้องเดียวมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบ กาบ ดี ดี จ๊ะเอ ดูไก่ว่า จ๊ะเอ อันนี้นะ บ่ อะลูกไผชูอันนี้ หืม เบิ่งนี่ เอื้อยจะเฮ็ดหยังน่ะ เอื้อยจะเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ซักผ้าไว้ไปจนนอนเนี่ย ไปนอนหั้นเด้
อุ้ย สิไปหลับไปนอนอยู่พุ้นบ่ ฮะ ใส่กางเกงลายคือกันแท้ เสื้อขาวนี่ งามบ่ดี เสื้อป้ายัง เสื้อป้ายังซื้อให้ แม่นบ่ป้าปานี่ พูน ก็สิหนีออกจากบ้านจากห้องดีเนาะบัดเนาะ ผู้ป้าสิเก็บหยังแน่ไปนำมันนี่
มาที่นี่ก็พอ
ป้า โพดโพแท้ ป้า เออ คนไปรีรอนี่เนาะ
เอาไปให้รถนะ
คือสิบ่ได้มาแล้วเนาะ
เอาไป
ไปเลย ไป
ไปนะแม่
ไป
ไปลูก จูงแขนน้องไปผู้ดอกแดกดอกแดกไปผู้ ป้า คนไปพุ้นนะ เปิด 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 เปิด
แม่ เปิดไฟให้แน่ มันล็อกอะ
ป้า ถือผ้าห่มผ้าแพร ผู้นางบิวกับบ่จักหมอนบ่จักผ้าห่ม <laughs> ใช่เพื่อสิได้อันนี้กา เนี่ยมันลุยลงลุยลงตลอด ส่งกันแล้ว เวลามันย่างผัดมัดก็คือว่ามัดแน่นอยู่
บัวแข็งว่ะ
เห็น เห็น อุ้ย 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 เปิด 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 เปิด
โอ้ เตะแท้
เออ
เอาละ
เปิด
พูดชุบไปใช้รถพ่อจะพูดจะไป อ้าว เปิดทางบริษัท
เฮ้ย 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 ฮะ ตัด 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 อย่าพาวลูก เอาไว้หั่นแล้ว ตึง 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 ไป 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 เมื่อย เมื่อย <laughs> ถอยก้นลง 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 ลง ถอยก้นลง ไป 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 ไปบัดนี้ ไป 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 ถอยก้นลง ถอยก้นลงบัดนี้ อ้าว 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 ไป ไป <laughs> อุ้ย ไป เข้าไป
เข้ามา เข้ามาลูก เข้ามา ป้าติวสิออกไอ้นี่ แม่ยุงเข้ามาแล้ว อ้าว ยุงตัวใหญ่ได้
เพิ่น เพิ่น บ่ครบดอก ยุงกับมันน่ะ ขี้ดื้อพอส่ำกัน
บ่ ยุงกับคนส่ำกันบ่
ยุงกับคนพอส่ำกัน เงินจะว่าขึ้นกกบกตกกกว่า ว่าขึ้นกกกะหนึ่งคือตกกกกะหนึ่งว่ะ
ได้เนาะ คือบินไปไกลให้ติ
ขึ้นกกบกตกกกว่าเพิ่นว่า
เยี่ยม
มันก็ไล่มันน่ะ เหื่อแตกเหื่อแตน ไล่ใส่เสื้อผ้าให้
เพิ่นสิได้ติ ก้นกัน โอ้ ก้นหยัง ต้นบ่ได้ต้นหยัง ต้นน้ำแพมเพิร์ส
แพมเพิร์สเฮ้ย ยังสิไปซื้อของบ่บัดนี้ ซื้อเครื่องบ่บัดนี้นะ
ขี่ล้อ ขี่รถเข็นแม่ใบ
ฮะ
แม่ใบเอาล้อมาแล้ว
ไป
ลุย
ไป
พี่
เบิ่งทางแน่ติ เบิ่งทางแน่ผู้
ไปก่อน ไปก่อน
ขึ้นกกบกตกกกว่าได้
ไปบัดนี้ ไป
ไปขึ้นกกวกตกกกว่า
ไป
บ่ ไปโลด
ไป
โอ้ เหื่อแตกเหื่อแตนเนาะ หมู่รถพากันอาบน้ำ ผู้แว่นอยู่เนาะ เออ บ่จักกี่เมื่อกี่มื้อไรลูก
คือรถมันก็แอร์กัน
มาแล้ว ไปรถ ไปรถ
ยังติดโตเฮาคือเก่า
ติดโตเฮาคือเก่า เออ บ่ไล่เลย ถามเขาบ่จัก เขาสิไปใช่
ไป
ไปรถ
ไปหยัง
โอ้ย เหนียวกระตงกระโตนี่
เอาคือเด้อ
นั่นกระตงกระโตนี่มันเหนียวฮ้อน ฮ้อน
คนต้นก็เย็นแล้ว
ว้า โอ้ ทางนั้นก็อุ้มผ้าแพรผ้าห่ม โอ้ย ชาน้องวิว วิวเอาเกิบน้องมา
เกิบน้องมา ฟังนั้นเด้อ โค้งกับคุณเด้อ เดี๋ยว
แต่มันอยู่ไสนะ คือสิโค้งไปพังนั้น
เดี๋ยว
บอกให้พ่อเขียนก่อน
เขียนยังนี่
ไปยังว่าเขียนอยู่
ผัดมือปวดเฮ้ย อ๋อ เขียนหมากบัวนี่ คือเก่งแต่ว่าลูกไผวะ ลูกไม่อ้วนบ่ เก่งแท้ เบิ่งแม่สิกวบให้ เจ้าเขียนมันแม่กวบให้เอา ขีดตรงนี้ เออ บัดดี โอ้ย บ่เฮ็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดละวะ หมากบัว เฮ็ดเป็นเม็ดสิละวะสิ
ระบายสีแล้วเนาะ เอาสิระบายสี
ระบายสีมันจะเอาปากกาเมจิบ่ซะระบาย ฮะ ไผสิไปเอากับปากกาเมจิ ฮะ
มันบ่แม่นปากกาเมจิได้
ปากกาหยังซั่นนี่ ก็ปากกาเมจิแหละ เพิดหั่นเด้
เพิด
มันต้องเอาอันนี้ระบายสี นี่ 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 หมากบัวมันต้องสีเขียวนี่ นี่ เฮ็ดเอาไหมล่ะ
เอาไหม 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 เออ
ไป มาสินาก็ไป
ใช่วาสนา
นี่
ลายสีเขียวบัด ลายสีเขียว นั่งนะนั่งนะ ไปลูก จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ว่าจ๋า ว่าจะไปใช้ลูกนี่ อ๋อ มีแต่คนไปเที่ยวอะนี่
มาแล้ว
มีแต่คนไปเที่ยวอะนี่ จ้ากันลูกจ้ากันเอ้ย อ๋อ น้องเจนนี่นะลูก น้องเจนนี่นะลูก อ๋อ เอ้า มีหยังบัดนี้ รถไผใหม่ รถไผเก่าบัดนี้ ฮะ
สบายดี
สบายดี อ่ะ ทุจ้าเด้ ทุจ้าหลานนี่
อันนี้บ่
โอ้
บ่ได้
แม่ อะไร ไล่ใส่เสื้อผ้าให้เขานะ กระตุยกระตุยกระตุยนี่กะ มีช่างอันนี้ มีช่างอันนี้
เครื่องกัน
อ่ะ ลง หาพ่อผู้ไป เบิ่งน้องนี่ลูก เบิ่งน้อง ถามน้องดูไปใช้หั่นดอกลูก ถามน้องดูไปใช้นี่หั่นดอก
เฮ้ย บิว
จอย อาตีน้องแน่ อาตีน้องแน่
ชุดงามคือกันแน่นี่
โอ้ย เบิ่งแน่เหือกันนี่ ไล่ใส่นะ แต่ละคนนะ ผูกจักเทื่อแล้วนี่นะ
มาแล้วพี่ มาแล้วพี่
อ่ะ เรียงกันดู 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 บิว นี่ โอ้ย ไปล้าง ไปนั่งเผา ล้างขี้ ล้างขี้ให้ นี่ก็ไร
ตัวเย็นค่ะ
ออกมาจากแอร์วะเนาะ
ขี่รถก่อน
ยังไปอันนั้นบ่ ไปขี่นั่นบ่ ไปเล่นนั่นหม่องเก่าบ่
บ่ได้ไปนะ
เอาสิไปใช่ค่ะ
สิเมือ ไปล้างรถ เรามาอะไรเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ เขารถนั่นเถอะเนาะ รถบ่าวบุญสารวัตรเนาะ อันไปพุ่นเนาะ อันเมือตะวิดน่ะ เอาไปก็ไปละ พ่อจะพาไปลูก
เอาข้างในลูกหลานเสือ
อยากเข้าสวรรค์
ใช่บ้านไปแล้วลูก คือไปขึ้นมาลูก คือเมื่อยแท้ว่ะ เมื่อว่ะ ไปบ้านไป
โอ้โห
พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงกูไป เมื่อนะเขาเมื่อนะวะ
เออ มันกระเทินแหละ พาแม่มาจากมุกดาหาร
โอเค สำหรับป้าลุงเลย คลิปนี้เฮาก็สิขอตัวไปแล้ว สบายดีเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย
คมเนาะ